รมีดวงชะตาราศี ของปวงข้าทั้งหลาย นิวัตจัดให้นะครับ อัญญาบารมีพลังถ่ายทอด
บัดนี้
ท่านนี้คืออาจารย์ปูเป้นะครับ เดินทางจากจังหวัดลำพูน เป็นที่เคารพรักของศิษยานุศิษย์งดงามไพบูลย์อีกท่านหนึ่ง นะครับ ลูกหลานของพระแม่จามเทวีผู้มีความงดงามอ่อนช้อย
ประดานเข้มเป็นมันแดนสว่าง
พุทธังบังเปิด ธัมมังบังเปิด สังฆังบังเปิด เสด็จมาเปิดหูเปิดตาเปิดอายตนะด้วยทั้งห้า ด้วยณชานา จึงขอเปิดดวงบุญดวงบารมีดวงชะตาราศี ในการ
คือ
งดงามไพบูลย์ให้โดดเด่นเห็นชัดไปในทิศทั้งสี่ บารมีกึกก้องเกรียงไกรไปทั่วทิศทาง ด้วยณชาริติ ณมามิมามหาลาภา ศรีวิไลชัยโยขอจงก่อกำเนิด ขอจงเกิดในธาตุขันธ์ของปวงข้าพเจ้าทั้งหลาย และทีมงานที่ถ่ายทำอันประกอบไปด้วย ขุมทรัพย์พญานาค นิวัฒน์จัดให้อัญญามหาบารมี สุราพารวยอีสานนิว
ท่านผู้ชม
แล้วก็พ่อปู่ฤาษีตาไฟ
ขอกำลังใจด้วยครับ ท่านผู้ชมขอกำลังใจด้วยครับ ครับ ให้กับ ทีมนางรำนะครับ บางคนก็มาจากภาคเหนือ นะครับ ก็มาจากลำพูนเจ้า ครับ มาจากลำพูนแล้วก็มาจากศรีสะเกษมาจากสระแก้ว นะครับผมเป็นแม่ครู บางท่านก็นั่นนะครับ มาจากอำเภอคง จังหวัดนครราชสีมาท่านผู้ชมก็เป็นกำลังใจให้นะครับเพื่อเดินทางมาบุญวาสนามาร่วมกันตรงณดินแดน มหัศจรรย์ตรงนี้ท่านผู้ชม เป็นความเชื่อของแต่ละบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ครับ เราก็มาเห็นครั้งแรกก็ทึ่งเหมือนกันครับท่านผู้ชมครับว่าครับ อันนี้ครับ เรานางฟ้าครับ ที่ดีเยอะครับดินแดน
อัครา เป็นดินแดนที่ศักดิ์สิทธิ์
ครับอาจจะสั่นนิดนึงเพราะว่าเราจะต้องถอยครับให้มุมได้ครับท่านผู้ชมอ่ะ ครับอุ้ยครับสั่นนิดนึง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจนะครับท่านผู้ชม เราเดินทางมาไกลเหมือนกันครับ เพื่อมาดูกับดินแดนมหัศจรรย์ให้เห็นกับตาครับ เคยได้ยินแต่ชื่อครับ วันนี้มาเห็นกับตา แล้วก็มากับหลาย ๆ ท่านนะครับ บางท่านเดินทางมาจากลำพูนนั่นแหละครับ มาจากภาคเหนือนะครับท่านผู้ชม
อัศจรรย์ มากมาย มาด้วยญาณบารมี แต่ว่าเหมือนกัน จัดสรร เกิดขึ้นจากพลังของความศรัทธา
นาคราช
กราบลงตรงลา ศีรสาวิลาวันสุทันธาหอมมาลาหวนหวนวนบรบวนล้วนสมงามนามนาคีอุสานันต วดีพระเทวีเอกปฐม บรมวงศาวรกายปฐิตทองพิธนองโป่งอ่อนดังพันซ้อนอ่อนงามน้ำพระทัยให้เมตตา วอนสัพพเทวดาทั้งสิบทิศาเป็นพระธงชัยวอนสัพพเทวดาทั้งสิบทิศาเป็นพระธงชัย บ่าวสกาเทวี วิสุทธิเทวานงนารีศรีวิไลเลื่อมลายวานพระจอมทันพระนางศรีนันทนพพบเพียงบาดาลสรัตองค์ทรงงามอดามสีพระนาทีขาวนวลวรกายหอมทวนทวนดังมวลคบหา มารดาแห่งนาคทั้งปวงเด่นดวงพระไทยดาราไม่มันสัปดาห์ในพระยศยิ่งเด่นดวงพระไทยดาราไม่มันสัปดาห์ในพระยศยิ่ง ปานเทพดาจุติลงมาแปลงตกแต่งดีดาแม่ทุกคนเพ่งโมทนานาคานาคีทองคำสีปางตาบารมีมหาทานสุขสรานเริงรมสิริชมกายาเพชรเพียงพลังธนา ธิดาบาดาลวิมานเมืองเมนน้องบารมีทั่วแคว้นแดนโคธาตุพระชาตินาคี สันมีพระองค์เอกราชทรงชัยในห้วงวารี สุวรรณชาติองค์นาคินีศรีวัฒนังยังกังกมอ วิสุทธิเทวี นาคินีศรีปทุมมา นกราชายาธนบดีศรีสุทโธ มุยอ มิ่งมูรธา วังนาคินดินแดนพรหมประกายโลก ยกยศยอยิ่งทุกสิ่งสม ประนมตั้งตกแต่ง คำชะโนดมิ่งแม่นเพชรจันทร์แจ้ง พระแพงไพพัน วันขึ้นมาดีดายอม พระทองตั้งตกแต่งแดงไทยสายสิญจน์ ยกยอมิ่งคะนิ่งนงนางพระสุราง พระนางนาคีศรีปทุม
ครับผม อ่ะ เราให้ดูบรรยากาศ นี่ครับท่านผู้ชม อ่ะ ดูบรรยากาศ นี่เลยครับ เสียง อ่ะ นี่ครับ ให้ดูจากมุมไกลนิดนึงครับ ครับ นี่คืออยู่กลางหุบ กลาง ลุนดินละลุกเลยนะครับท่านผู้ชม ไหลยาวๆ เลยนะครับท่านผู้ชม
บัดนี้ต้องยังตั้งตกแต่งงานนี้แล้ว นี้แล้ว แม่นว่านาคน้องนาคีนีไทย สองไทยเล่าทั่วแคว้นแห่แหนศรัทธา เทื่อนี้ ฝูงข้ายินดีได้ ศรีสัตยานีรัตนวดีเทวีนี้แล้ว ว โอนอสิริวันทนังแก้วยอพระขวัญย้อยยามยอยังยืนถวายถวาย นะ นอผู้ทำแม่ดาวดินธิดาทุ่งทองนอดอมดังดินอยู่อย่างจำยายนยินยอยใสจำอยู่ระยา นาดนมในยานาแนบนอนในเนื้อนบนาง นางราบน้ำอัคราอัญญาริมสีเทวีสิริวัฒนังยังวรตายบันีมุกดา ส่องอาพรพัตตาชมพูสง่าระยาออิง มิ่งมงคลศักดาในพระเมตตาสมราชเจริญทั่ววังวนนาทีจักราศีในเพียงบาดา
บัดนี้จักกล่าวบนพระนาโคผู้พิษเพียงเตโชโพธิบัลลังก์พระหนึ่งข้างยังมีนาชินีเท้าจอมเจ้ามนตรามณีนฤมาศบนประชาตินักรบพบวังตาย ประชายาทอนไทยองค์พระดำแสน สถิตแม่นเวียงวังยังพระทันดอนก็ควงทวนฤทธิร้อนบอนเวหาทศพิษทรงภาพยังศักดาท่านใดในลาแดนบาดาล นางโมยเรน ราณีเทวีชายาโคบารมีพญายักษ์มนาคาธิดาพญาผู้ทรงองค์เทวีสีตั้งตาจะขอไว้วัดมนต์บานชมอย่างพระบารมีราศีกิริยา วาจาก็อ่อนหวานโส